สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะผมผมก็อยู่นาอยู่ไร่นะผมช่วงนี้งดงานต่างๆนะผมก็ไม่ค่อยได้อันนี้เท่าไหร่อยู่ไร่อยู่นาอย่างเดียวนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับกำลังเขียวขจีเลยนะผม มีทั้งฝนนะครับ เมื่อคืนก็ฝนนะครับผม ว่าวันนี้ก็มาในเรื่องนะครับ ผมสูบน้ำเหมือนเดิมนะผม วันนี้ใช้เครื่องสูบสองเครื่องนะผมเครื่องแรกก็คือเครื่อง อี แท็ก นะครับ ใช้สูบ หอยโข่งนะผม ก็เครื่องที่สองเป็นเครื่องเบนซินนะครับ นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับผมก่อนไปชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ไปชมกันเลย ครับผม ก็อีกเครื่องสูบหนึ่งนะครับ ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เหมือนเดิมแดดไม่มีนะครับ ช่วงนี้แดดไม่มีก็เลยไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่นะครับ ต้องใช้ เครื่องน้ำมันมาช่วยนะครับผมต้องใช้เครื่องน้ำมันมาช่วยนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ ตรงนี้โซลาร์เซลล์นะครับ ใช้เฉพาะตอนมีแดดนะครับ อันนี้ผมก็เติมแท้งไว้ใช้นะผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่ร้อยโวลต์นะครับผม น้ำก็ไหลค่อยๆนะครับผม หญ้าก็เขียวนะครับ ก็ ก็ต้องเข้าใจนะครับ บางทีนะครับ มีโซลาร์เซลล์แล้วทำไมต้องใช้เครื่องน้ำมันสูบนะครับผม มันไม่ได้น้ำนะครับ เนื่องจากแดดไม่มีนะครับ นี่นะครับ แดดไม่มีเลยนะครับผม อันนี้สูบหลายรอบแล้วผม แต่ว่า สูบไปใส่ก้าแล้วก็มันซึมออกนะครับผม มันซึม มันซึมออกเร็วมากนะครับผมนี่นะครับ ผมลงไปเมื่อเช้าประมาณหน้าอกนะครับ ถึงระดับหน้าอกนะครับผมลงไปเมื่อเช้านะครับ พอใช้เครื่องเบนซินนะครับเหมือนเดิมตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องเบนซินฉุดขึ้นมาใส่ต้นกล้านะครับ ต้นกล้าก็ใกล้จะ อ่าได้ดำแล้วผม ต้นกล้าก็จะยาวแล้วผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่สูบนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ เถียงนาน้อยนะครับ เอียงแล้วนะครับ ใกล้จะ อ่า ปลดเกษียณปลดประจำการนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับหกแรงครึ่งนะครับผมหกแรงครึ่งนะครับสามนิ้วนะครับ เป็นเครื่องรอบจัดนะผม เบนซินของ Honda นะผม เครื่อง Honda ปั๊มแท้นะผม นี่นะครับ น้ำที่ไหลได้มานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ไหลลง ลงก้าไปนะครับผม ก้ากำลังสวยนะครับผมกำลังสวยเลยนะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นจุดที่ผมใช้รถอีแท็กสูบนะผมเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานก็ให้ดูไปแล้วนะครับ นิดนึง แต่ว่าวันนี้นะครับ ให้ดูแจ๋วยิ่งกว่านะครับ ส่งน้ำไกลร้อยเมตรนะผม ปั๊มหอยโข่งนะครับรถอีแท็กสิบแรงนะผม ส่งน้ำไกลร้อยเมตรนะครับผม ฟังไม่ผิดนะผมร้อยเมตรนะครับ ในพื้นที่ อ่า เกือบจะราบนะผม แต่ว่าไม่ราบเท่าไหร่นะครับ ก็ดันขึ้นเนินนิดนึงนะผม โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม เมื่อกี้อยู่ตรงปั๊มสูบเบนซินนะผม นี่ผมเดินมาข้างหน้านะผม ตรงนี้เป็นอ้อยนะครับผม อ้อยกับมะละกอนะครับ โซนนี้จะเป็นอ้อยกับมะละกอนะครับ อ้อยผมปลูกของพันธุ์สิงคโปร์นะครับ อ้อยเหลืองนะผม ก็ตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วนะครับ ท่วมหัวแล้ว อายุประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือนนะครับผม ต่อครับผม พอดีแม่ยายโทรมานะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เลี้ยงปลาด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าให้วัว แล้วก็ปลูกแซมแซมกันนะครับผม นี่ก็คือตะไคร้นะครับ อ่ามะเขือนะครับผม มะเขือ แล้วก็อ้อย อ้อย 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 แล้วก็มีอ่าอะไรนะ กล้วยนะครับผม กล้วยก็มีมากมายสายพันธุ์นะครับผม ผมก็ขุดเอาจากที่บ้านมาปลูกนะครับผม กล้วยตัวนี้นะครับ เป็นกล้วยอ่ากล้วยแดงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่าต้นก้านมันเป็นสีแดง ลูกมันก็เป็นสีแดงนะครับผม กล้วยแดงนะครับนี่ ตัวนี้เป็นต้น <laughs> เขาเรียกต้นอะไรผมก็บอกไม่ถูกกัน อันนี้เป็นต้นดอกไม้นะผม เป็นจะดอก มันจะเป็นดอกเหลืองๆนะครับนี่ นี่ต้นมะละกอเตี้ยนะครับ มะละกอพันธุ์เตี้ยนะครับ ต้นนี้จะมีอยู่สามกิ่งนะครับ นี่สามกิ่งนะครับ ตัวนี้เริ่มออกออกหน่วยนะครับผม ตัวนี้เป็นก้านสีแดงนะครับผม ก้านสีแดงนะครับ ต้นมะนาวนะครับ มีเกือบทุกอย่างแล้วนะครับผม นี่มะละกอนะครับ ปักอือ อ้อยก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ อ้อย นี่นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็นร่องเลี้ยงปลานะครับผม ผมกำลังจะบอกว่าผมสูบน้ำจากห้วยขึ้นมา ดันส่งไกลประมาณร้อยเมตร เพื่อที่จะมาลงบ่อนี้แหละครับผม เพราะว่าบาดาลมันเติมไม่ทันนะครับ บาดาลมันอ่าเติมไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันมีหลายที่นะครับ ตอนนี้ผมเมื่อวานก็เติมอ่าใส่ต้นกล้านะครับ กล้าข้าวนะครับผม วันนี้ก็เลยปิดไว้ก่อน เพราะว่าผมเติมทางนู้นแล้วนะครับ ผมเติมทางนู้นลง โอเค เดี๋ยวไปดูอ่าไล่ดูตรงท่อรถอีเต็กนะครับ อ่าท่อน้ำนะครับที่สูบสูบดันน้ำส่งไกลถึงร้อยเมตรนะผมไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตรงนั้นเลยนะครับ ครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดปากทางเข้านะครับของสวนนะครับของนานะครับผมตรงนั้นเป็นเถียงนาแล้วก็เล้านะครับ นี่นะครับฝั่งข้างหน้านะครับก็จะเป็นรั้วแบบนี้แล้วก็จะมีต้นยูคาปลูกไว้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นของอ่าครอบครัวเหมือนกันนะครับผมนี่เถียง <coughs> เถียงนาที่ปลูกไว้ยังไม่เสร็จนะผม ก็ไปดูนะครับ ตรงนั้นที่เป็นน้ำเปียกๆนะครับ เป็นน้ำที่มาจากการสูบน้ำมาจากห้วยนะผม ตรงนี้ห่างจากห้วยประมาณร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผมเดินเบารถอีแท็กไว้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะไหลออกจากท่อนะครับท่อตัวนั้นเป็นท่อสามนิ้วนะครับผม ไหลลงไปนี่ แล้วก็ลงไปใน นี่นะครับผม ไหลลงคลองตัวนั้นนะครับผมไหลลงไปแล้วนะครับเริ่มขุ่นแล้วครับผม น้ำเริ่มขุ่นแล้ว เดี๋ยวไปดูสายส่งนะครับ ตัวนี้เป็นสังกะสีนะครับ นี่เป็นท่อสามนิ้วนะครับสามนิ้วนะครับ เต็มท่อเลย ตัวนี้เป็นท่อยางนะครับ สามนิ้วอ่าเม็ดละสอง เม็ดละยี่สิบเก้าบาทนะครับผม เมื่อเช้าเอาต้นกล้วยมาปลูกหกต้นนะครับผม กล้วยนะครับมาปลูกหกต้นนะครับผม ฝั่งข้างๆนี้ก็จะเป็นต้นยูคานะครับ ในป่านี้ก็ยัง ในป่านี้เป็น ก็เป็นของครอบครัวนะครับยัง ยังเป็นป่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นท่อสองนิ้วครึ่งนะครับ นู่นครับไกลมากนะครับผม นี่ตัวนี้ข้าวเป็นข้าวดอนะครับ นี่นะครับถนนนู่นครับ นู่นนะครับผมรถเต็กอยู่นู่นนะครับ ครับผมแตกนะครับ อันนี้ไม่ได้ทากาวนะผมไม่ได้ทากาวมันก็เลยมีรั่วซึมนะครับผม ครับเหมือนเดิมนะครับผม น้ำมันลดนะครับนิดนึงเลยลดไปเยอะเลยครับวันนี้ มีคนสูบเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นห้วยแซวนะครับผมเป็นห้วยแซว นู่นนะครับผมนู่นนะครับ ดูจากนี่นะครับผม นะครับผมนู่นนะครับผม แล้วก็ไปนู่นนะครับถนนอยู่นู่นนะครับผมร้อยเมตรนะครับผมประมาณร้อยเมตรนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม อันนี้เดินเบาไว้นะผมเดินเบาสุดแล้ว ครับผมคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดูนะครับ การสูบน้ำนะครับ ส่งทางไกลนะครับประมาณ ร้อยเมตรนะครับผมก็ ความชันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับเกือบเกือบจะ เกือบจะราบนะครับแต่ว่า ตรงที่จะขึ้นตรงไปถนนมันจะชันนิดนึงนะครับผม ก็ใช้แรงดันนิดหนึ่งครับปั๊มเป็น ปั๊มหอยโข่งแรงดันนะผมไม่ใช่ปั๊มขาวนะผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ